ัวใหญ่นะเกี่ยว่งอะพี่ก่ยให้มันหักลงมาเกี่ันกยเยเี่ยวตัวเเกลางนี่อพี่เกี่ยวตัวอะไรมุ้มงไมปาไหลได้เอามาๆมมาวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมา โัวเฮ้ยเจอะไรหัวหมาที่แล้วหัวหัวมาี่แล้วหัวัาี่แล้วหัหัวหัวมาี่แล้วหัวหัวแล้วนะใหญ่มาก่อ้ยหัวเอามาเอามันลงมาเลยไๆน็เกี่ยวไปได้แลหัวได้แล้ว Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

đen làp đi, hào lấy, hào lấy, hào lấy, đứng lấy đi, ôi, hả, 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 đứng lên, mày còn mang quân hành mày, nín đi, lấy đi, lấy đi, cứ mang nó bay, chạy chạy, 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 chạy,